สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ วันนี้มาหยอดน้ำกรดแล้ว กินข้าวที่บ้านแล้ว อิ่มแล้ว เจ๊งๆ ไปปิดน้ำนะลูก
เบิ่งซะก่อน น้ำส้มอยู่บ่
<laughs>
ยังปากเข็ง
ไปปิดน้ำ มันอันนั้นเลย มันก็มีโทมแล้วเนาะ
มันก็ไหลออกบ่
มีมันก็อึ่งขึ้นอึ่งขึ้น ขี้ดินนั้นหยะได้ละโทมนะ คำทางอื่นมันมีได้โทมอังมา
ท่วมแล้วกัน เมื่อแล้วหันบ่ท่วมเนาะ มันกอง
โอ้ย
ฮะ มันก็บ่
นี่ค่ะ โอ้โห กินข้าวบานนี่ อ้าว
มันคือหนังด้านทางตั้น
<laughs> ยายเป็นยังไงบ้าง วันนี้กินนมใส่โอวัลตินไหม
ไม่ใส่แบบนี้
เออ หัวจะควบเนี่ย
เออว่ะ
กินนมอันนั้นใส่โอวัลตินน่ะท้องอึ่ง
หัว
มันอืดท้อง
คนละบริษัทเนาะ
บ่ มันท้องข่อยบ่ถึงกับ
เขาบอกนะ มี FC เขาคอมเมนต์มาว่า ให้ใส่น้ำผึ้ง ให้ใส่น้ำผึ้งแทน ถ้ามันจืดอ่ะ ถ้ามันจืดก็ให้ใส่น้ำผึ้ง เขาว่า
เพิ่นว่า ก็เอาโอวัลตินใส่ แล้วคนเขาก็สิถืกเนาะ
เออ ผู้เขาบ่อืดท้อง ผู้เขาบ่อืดท้อง
โอ้ย เพิ่นเอาขาลงไปมาเป็นหอยพี่น้องเลย
โอ้ คุณเอ้ย เอ้า
เกียร์ยาบ่
ไปแก้ยามาปุ
แสดงว่าไถมื้อนี้บ่ มาหามันก่อนบ่
เอามาฮะ ไปเอานะเสริมไปเอาท่อนพันหญ้า ไม่ กินแล้ว น้าเสริมกินข้าวกับไอ้นี่นะ นี่ กินข้าวกับอัน
เออ
ลิ้นจี่นะ กินข้าวกับลิ้นจี่
บ่แม่นสัตว์คนละเป็นลิง
มันบอก
ฮะ
บ่แม่นสัตว์คนละเป็นลิง
เจ้าแห่งสิงึดคัก มันกินข้าวกับน้ำอ้อย บ่แม่นก้อนน้ำอ้อยเด้
โอ้ย
อ้อยยำนี่ล่ะ
เจ้าแห่งสิงึด กินข้าวกับมัน
จริงๆ น้าเสริมกินข้าวกับฮอนจริงๆ นะ
เออ กินข้าวกับฮอนก็ยังมาเป็นกาก กินข้าวกับอ้อยที่ยำมาข้างนึงมาเข้าข้าง
เออ
กากมัน
อ๋อ เอาไอ้นั่นมาให้ เอามุ้ง
นี่เราจะกางมุ้งกันแล้ว
เอามุ้งมาให้นาแต่กางที่คอกวัว นั่น นี่นะคะ ไปเอาหญ้าแล้ว ไปเอาท่อนพันธุ์ นี่เราก็จะเอามา วันนี้เราจะมาทำมุ้งให้ ไม่รู้ว่าวันนี้นะแต่จะว่างทำไหม โตสิว่างเฮ็ดอยู่บ่สนามมื้อนี้
ฮะ บ่ว่างเฮ็ด เฮาก็เฮ็ดอย่างอื่นไปก่อน
อ๋อ นี่
เดี๋ยวมันจะสับหญ้าก่อน เพราะว่า
ช่วงเช้ายังไม่ได้กินหญ้าเขียว
เอาจริงๆ จะพูดอะไรให้ฟัง
อะไร
เราเลี้ยงวัวเนี่ย ต้นทุนมันมีอยู่ แรกๆ ทำไมคนไม่ค่อยนิยมเลี้ยงวัว เขาอยากเลี้ยงนะ แต่ว่าต้นทุนมันสูง ต้องซื้อวัว วัวตัวหนึ่งราคาหลายหมื่น นี่สำคัญ แม่นอีหลีเด้ คอกมาทีหลังเด้ คอกมาทีหลัง น้าแตนี่ซื้อวัวก่อน คอกนี่ค่อยทำไปตามกำลัง แต่ว่าทำไมคนเขาไม่ค่อยซื้อ มันไม่ค่อยเลี้ยง ไม่ใช่ไม่ค่อยซื้อ เพราะว่า
บางคนเขาไม่มีพื้นที่นะ
ไม่เกี่ยว คือเงินเนี่ย มันแม่นตัวละ 10 บาทไหม งัวเนี่ยมันตัวหลายหมื่น ปัญหา ทีนี้ถ้าเรามีเงินเก็บหอมรอมริบซื้อปีละตัวสองตัวมันออกลูกมา ถ้าเราใจเย็นๆหน่อย ต้นทุนเราต่ำมากนะ หญ้าเนี่ยไม่ได้ปลูกนะ มันเกิดเองตามธรรมชาติแล้วก็ตัดมาให้ ถ้าช่วงหน้าแล้งหน่อยเราก็ปล่อย
แต่ว่าเราต้องขยัน
เราต้องขยันหาหญ้ามาให้มัน หญ้าในศูนย์ ศูนย์คือมัน 0 บาทคือ
เหื่อแฮงเฮานี่ล่ะไป
ใช้กำลังเรา การเลี้ยงสัตว์มันเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ถ้าอีสานบ้านเราเนี่ยเป็นอย่างนี้ แต่ทำไม โอ๊ย ทำไมไม่ให้คนอื่นเลี้ยง วัวตัวหนึ่งราคาหลายหมื่น บางตัวถ้าเลี้ยงดีๆหน่อยเป็นคู่คู่หนึ่งนะ เมีย ตัวเมียกับลูกมันน่ะเป็นแสนนะ
ใช่
มันก็เลยคนเขาก็เลยอยากเลี้ยง แต่ว่าต้นทุนมันสูงเพราะว่าวัวนี่แหละ คอกน่ะ อันที่จริงเราเลี้ยงใส่ใต้ถุนบ้านก็ได้
ใช่ เหมือนที่น้า
แต่ถ้ามีเงิน ถ้ามีเงินเก็บ
เจ้าคูณมา
ตัวละหมื่น 20,000 มีเงินเก็บ หญ้านี่
อันนี้
ต้นทุน 0 บาทเลย
สำหรับความคิดน้าต่ายนะ อันนี้คือเงินฝากนะ
มาฝาก
ไปฝากธนาคารดอกไม่ได้เยอะขนาดนี้ แต่ว่า
อย่าไปคิดว่าเลี้ยงวัวแล้วจะรวย แต่คิดว่าเวลาเรามีปัญหา
ขายก็ได้
ร้อนเงิน เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยเฮาต้องการใส่เงินด่วน
ขายได้
วัวนี่โทรกิ้งเดียว พ่อค้ามาถึงบ้าน ขายวันไหนก็ได้ อย่าแนมหน้า
<laughs> อย่าแนมหน้า
อย่าแนมหน้า คือถ้าเราเลี้ยง ทำไมเขาบอกว่า เลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ต้องใช้ความรัก เพราะว่าถ้าเราไม่ร้อนเงินเราไม่ขาย เราเลี้ยงไปเรื่อยๆ เราไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เราไม่ได้ร้อนตังค์ ถ้าร้อนตังค์อะ ถ้าอยากรวยนะ มันต้องใช้ทุน
มันกดดันตัวเองนะ
มันกดดัน
ถ้าบอกว่าจะรวยจะรวยอ่ะ มันกดดัน
วัวมันตั้งท้อง 9 เดือนใช่ไหมล่ะ ไปบังคับให้มันออกลูกเยอะๆก็ไม่ได้ ก็ปีละตัว
ปีละตัว บางปีถ้าบ่หมานบ่ได้เด้
คิดซะว่า สมมติ แต่ทีนี้คนที่เขาเลี้ยงวัวแล้วเขาได้เงิน เพราะว่าเขามีทุนซื้อแม่พันธุ์ลงมาเยอะ มีแม่พันธุ์ 10 ตัว 1 ปี 1 ปีเขาก็จะได้วัวเพิ่มขึ้นปีละ 10 ตัว ปีละ 10 ตัว 10 ตัว ถ้าเกิดว่าเขาขายตัวละ 30,000 นี่เห็นบ่ 30,000 ขายปีละ 10 ตัวก็ปีหนึ่งก็ปีละ 300,000 ปีละ 300,000 เนี่ย ต้นทุนคือศูนย์ ก็คือว่าหญ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นเอง
แต่ว่า
แล้วได้ขายขี้วัวได้นั่นเนี่ย ขยัน กระสอบละ 40 บาท เออ
แม่น ตกแล้งมานี่ เขาเจ้าจองบ่ได้นี่
โอ้ย แน่นอน
หายทันบ่บุนี่
บางที่นะ บางที่แถวอุดร
50 อะ
โทรถามเพื่อนอยู่ โทรถามนั่นอยู่ กระสอบละ 50 บาทดิ
ใช่
เขาบอกว่า แล้วทำไมน้าแตขายถูก ไม่รู้แถวนี้เขาขาย 40 บาท
40 บาท 50 บาท อยู่ประมาณนั้นนะ ห่วย อวยมาบาดนี้ก็ยังบ่ทันอิ่มอยู่ ว้าว
เป็นทุเรียน
เอ้า อยากนำเขา โดนัท ทำไมหนูสกปรกอย่างนี้ลูก ทำไมหนูสกปรกปากมอมแท้
หนูไม่ใช่โดนัท
หนูไม่ใช่โดนัทของแม่แล้วเหรอ
เริ่มจะเป็นควายแล้ว เป็นขี้ตมแล้ว
หนูไม่ใช่โดนัทแล้ว โอ้โห ปอมปอมแน่เลย พาน้องโดนัทไปท่องเที่ยว เล่นน้ำขี้ตม
ปอมปอมไม่มีเปื้อนนะ ปอมปอม
ฮัก แม่นแล้ว ปอมปอมขนสั้นเว้ย ปอมปอมขนสั้นก็บ่เปื้อนแล้ว
มันตีนจะกันนี่ สิว่าไง
มี
อ่ะ มันเปื้อนก็ต้องว่าปอม อ่ะ ว่า
ของเจ้าเนี่ยเขา
พาไป
โง่ 13 ตัว
ฮะ
วัว 13 ตัว เขานับเด้ คนเลี้ยงวัวเนี่ยเขาจะนับวัว 13 ตัวเนี่ย เขาจะได้ขี้วัววันละ 2 สอบเขา
น่าจะใช่
กิน กินแล้วก็มาขี้ใส่คอก เขาจะคอนโทรลเลยว่า เฮ้ย เขาจะนับดูว่าประมาณ 2 สอบ
2 สอบก็
แกไม่ทำนานะ
100
ผู้ชายคนนี้แกไม่ทำนา <laughs> แกไม่ทำนาเลย เขาขอเมียว่าเลิกทำนาเพราะอะไร เขาได้ขี้วัวกระสอบละ 50 ใช่ไหม วันหนึ่งก็ได้ 100 บาท เฉพาะขี้วัวนะ เขาจะเอาเงิน 100 หนึ่งอ่ะไปซื้อข้าวมากิน กินก็ไม่หมด เขาบอกงั้น
จริงจริงจริง
ความคิดของเขาเป็นแบบนั้น แต่ว่า คือเขาบอกว่าวัว 13 ตัวได้ขี้วัววันละ 2 สอบ วันละ 2 สอบ ปีหนึ่งมี 360 วัน 365 365 วัน 366 วัน
ก็คำนวณไป
ก็คำนวณไปว่าปีหนึ่งจะได้ขี้วัวเกือบ 600 700 สอบอ่ะ
เออ 700 กว่า
นั่นแหละ ก็ถ้าเขาเรียกว่าชาวนามืออาชีพ
คำนวณได้
คำนวณได้ แต่ถ้าชาวนา อาชีพชาวนาก็คือว่าทำไปเรื่อยๆ แล้วแต่มันสิได้ มันสิได้บ่ได้ก็ซ่าง
มันสิได้บ่ได้ก็อย่า
แต่สำหรับน้าแตก็
เดี๋ยวเขาบ่ายให้ปอมปอม
เออ เอาให้แต่ปอมปอมเด้อ เพราะว่าโดนัทกินแล้ว
บ่แม่นข้าวเช้าติ ข้าวบ่ายติ
ข้าวบ่าย
ต่อไปมันจะหนวกหูแล้วนะ
ค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายหน่อย
เอาคลิปใหม่หน่อย เอาคลิปใหม่